แฟนๆใจหายเปิดลิสต์เก้าพระนางแห่งช่องเจ็ดใกล้หมดสัญญาแล้วทำเอาบรรดาแฟนคลับใจหายไม่น้อยเลยค่ะเมื่อมีการปล่อยรายชื่อของนักแสดงช่องเจ็ดที่ใกล้หมดสัญญาออกมาให้ได้ทราบกันบอกเลยว่ามีแต่ระดับตัวท็อปทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นอัญรินทร์ ธีราธนันพัฒน์ทับทิมอายุ สามสิบสอง ปีทับทิมจะหมดสัญญาปลายปีนี้แล้วเห็นข่าวว่าเตรียมอิสระงงอะไรยังไงก็รอทับทิมออกมาแจ้งเองดีกว่าเซฟฟานี่ อวานิก เซฟ อายุ ยี่สิบแปด ปี เซฟต่อสัญญาเมื่อปลายปี หกสิบ เป็นเวลา ห้า ปีแต่หลังจากจบผู้บ่าวอินดี้อินเตอร์ก็งดรับละครเพื่อลุยงานเทรนเนอร์หมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภัทรเดช สงวนความดี ไมค์อายุ สามสิบสอง ไมค์เพิ่งต่อสัญญาไปเมื่อเดือนเมษาปี หกสี่ ก็น่าจะหมดประมาณเดือนเมษาปี หกหก แต่ปีนี้เปิดเผยละครฟอร์มใหญ่ สอง เรื่องแล้ว และไม่น่าจะปิดกล้องทันก่อนหมดสัญญา เพราะทั้งสองเรื่องต่างใช้ ซี จี พอสมควร ถ่ายค่อนข้างยาก แต่ไมค์ก็บอกเองว่าไม่ได้อยากไปไหนกฤตฤทธิ์ บุตรพรม บิ๊กเอ็ม อายุ สามสิบสาม ปี พระเอกมากฝีมืออีกคนหนึ่งที่จะหมดสัญญาปีหน้าแล้ว โดยสัญญาล่าสุดต่อสัญญาไปเมื่อหลังจบเพลงรักเพลงปืนปี หกสอง เป็นเวลา ห้า ปี แต่ก็ยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะไปไหน เพราะล่าสุดเพิ่งปรับลุคย้อมผมเตรียมลงละครใหม่ไป รอเปิดโผเร็วๆนี้ บิ๊กเอ็ม ก็เป็นอีกคนที่ค่อนข้างมั่นใจว่าจะอยู่ต่อยาวๆ ก็อยู่ในจุดที่เลือกรับบทที่อยากเล่นได้แล้ว และอนาคตก็คงมี plan จะเป็นผู้จัด ธันวา สุริยจักร ทานอายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นพระเอกมากฝีมืออีกคนที่จะหมดสัญญาในปีหน้า โดยต่อสัญญาล่าสุดไปเมื่อกลางปี หกสาม เป็นเวลา สาม ปี ก็จะหมดประมาณกลางปีหน้า และธันวาบอกเองว่ารักช่องเจ็ดไม่ได้อยากจะไปไหน และปีหน้าธันวาก็คงต่อสัญญาเหมือนเดิม เพราะก็อยู่ในจุดที่อยากรับก็รับอยากพักก็พัก อีกเรื่องรอลุ้นกันกิตตน์ก้อง ขำกฤษ บูม อายุ สามสิบสาม ปี พระเอกเนื้อหอมมากฝีมือตอนนี้มีละครรัวๆเลย โดยบูมต่อสัญญาเมื่อตอนพรหมพิศวาสไปเป็นเวลา สาม ปี ก็จะหมดประมาณปลายปีหน้า โดยบูมก็เคยบอกว่าอยู่ตรงนี้ก็สบายใจดีอยู่แล้วอาทิตย์ ตั้งพิบูลพาณิชย์ แบงค์อายุ สามสิบสอง ปี พระเอกสายดราม่าเจ้าเสน่ห์อีกคนที่จะหมดสัญญาต้นปีหน้านี้แล้ว โดยแบงค์ต่อสัญญาหลังจากจบพลายสังคีตก็มาลุ้นปีหน้ากันว่าจะยังไงต่อ ทัศนียา การสมนุช เปรี้ยวอายุ ยี่สิบแปด ปี นางเอกมากฝีมือ อินเนอร์แรงอีกคนที่จะหมดสัญญากลางปีหน้านี้แล้ว โดยเปรี้ยวต่อสัญญาไปเมื่อกลางปี หกสาม หลังจากปิดกล้องปีกหงส์โดยเปรี้ยวก็เลือกรับบทที่อยากเล่นได้แล้ว อยู่ช่องตอนนี้ก็สบายใจดี และเตรียมเปิดละครเรื่องใหม่เร็วๆนี้จิณณะ นวรัตน์ จิน อายุ ยี่สิบเก้า ปี สำหรับพระเอกเจ้าเสน่ห์อย่างจินจิณณะ ที่หลายคนถามถึงสาเหตุที่ยังไม่มีละครใหม่ และถอนตัวออกจากละครสองเรื่อง เป็นเพราะหมดสัญญาหรือเปล่า ขอชี้แจงว่าจินยังไม่หมดสัญญา เพิ่งต่อไปปี หกสอง เป็นเวลา ห้า ปี ก็จะหมดประมาณปี หกเจ็ด ยังเหลือสัญญาอีก สอง ปี